วันนี้อยู่กับ toyota alphard สามสิบ นะฮะ เดี๋ยวแนะนำวิธีการใช้ปัดน้ำฝนนะครับ มาดูกันครับ มาครับ เข้ามาด้านในแล้วนะครับ ไหนจะให้ดูนะฮะ อันนี้คือก้านนะครับ ของปัดน้ำฝนใน toyota alphard สามสิบ นะครับ เริ่มจากด้านนี้เลยนะครับ เข้าไปด้านในนะครับ ตัวนี้นะครับใช้หมุนนะครับ อันนี้คือวงกลมคือปิดอยู่นะครับ อันนี้ปัดน้ำฝนหลังนะครับ ปิดอยู่ เปิดแบบช้าแบบนี้ฮะ ปัดน้ำฝนก็จะหมุนด้านหลังนะครับ มองที่กระจกหลังนะครับ นี่ฮะ อันนี้ปัดแบบเร็วนะฮะ อันนี้ปัดแบบช้านะครับ นี่คือปิดนะครับ ตอนนี้วิธีการนะครับ มาดูตรงนี้นะครับ ดันไปอย่างนี้ฮะ ดันไปด้านหน้าก็จะฉีดน้ำฝนนะครับ นี่ฮะ นาฉีดให้ดูฮะ เห็นน้ำไหลไหมฮะ นี่ครับ พร้อมปัดเลยนะตอนในตัวฮะ นี่ครับ ดันไปด้านหน้านะครับ โอเค มาตามต่อนะฮะที่ตัวนี้นะครับ ก้านด้านในนะครับ ตัวนี้ตำแหน่งปิดนะครับ คืออยู่ด้านบนสุดนะครับ ตำแหน่งปิดล็อกแบบนี้นะครับ แต่ถ้าดันขึ้นไปหนึ่งทีนะครับ นี่ฮะ การปัดน้ำฝนจะทำงานนะครับ แล้วก็เข้ามาอยู่ในตำแหน่งปิดเหมือนเดิม ดันหนึ่งที่ปล่อยนะครับ ตำแหน่งปิดนะครับ ดึงลงมาหนึ่งที่เป็นออโต้นะครับ ออโต้ก็มีความเร็วในการจับระดับน้ำอยู่สามระดับนะฮะ จับระดับน้ำแบบมากนะครับ หมุนอย่างนี้ แบบกลาง หมุนแบบน้อยสุดนะครับ แบบนี้ฮะ เห็นไหมฮะ น้อยสุดนะครับ ถ้าฝนตกมาปริมาณที่น้อยนะครับ ออโต้ก็ไม่ทำงานนะครับ แต่ถ้าเปิดปุ๊บนะครับ แบบนี้ฮะ การจับน้ำฝนปริมาณที่น้อยนะครับ กลางนะครับ แล้วสูงสุดนะครับ ต่อมาฮะ การฉีดก็ดึงเข้ามาหาตัวนะครับ การฉีดแบบนี้ฮะ โอเคนะครับ ออโต้เรียบร้อยนะครับ ต่อมาฮะ เราจะดึงลงมาฮะ ดึงลงมาหนึ่งที่นะครับ ปัดแบบช้า ดึงมาหนึ่งที่ปัดแบบเร็ว ก็มีเท่านี้นะครับ ดันขึ้นไปสูงสุดนะครับ